สวัสดีค่ะพี่เดชต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นั่นเองนะครับ
ทางนี้ทางนี้ตามมา
เขาวงกต
มันไม่ใช่เขาวงกตมันให้เราอยู่
ไปไปไป นี่เขาวงกต epic
เรา โอ้โหมาอีกแล้วนะ นายอยู่ไหนรอเราก่อนนะครับรอเรา เอ้ยเราตกปี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขังเราเอาไว้อะเพื่อน
เราเห็นก้าวแล้วพวกเราอยู่นี่ เราจะไปให้ได้
Help me, help me please, help me ช่วยฉันด้วย
อ้าวเอ้ย
Follow, follow me.
เราหาอะไรไม่เจอแล้วเนี่ย เราหาได้แต่ทางหนี
ขอบอกเลยเราอัดได้เพียงแค่9 นาทีเท่านั้นนะ เมมจะเต็ม
9 นาที9 นาที
เราจะลบวิดีโอเนี่ยนะ
ตกใจหมดเราเดียว ก้าวไปแล้วเหรอ
เราไปไม่ได้แล้วมันด่าเราโลโลโลเต็มเลยนะ1 โล 2 โลเนี่ย
โหมีนะอยากกิน
เราไปแล้วเราไปแล้วเราไปแล้วโอ้ เราเลเวล1เองนะเรายังไม่เคยเล่นเลยมันสวัสดีฉันคือแมงกะพรุนฉันมาเล่นมานานแล้วฉันคือ ฟิกเกอร์ใช่ไหม
ตามมาตามมา แข่งกันว่าใครจะไปถึงสไลเดอร์ก่อน
ว้าย ได้ได้
โอเคครับแบบนี้ก็คือ map ให้เราลื่นสไลด์แข่งกันนะครับ
โอ้ฉันจะต้องแบบชามถ้วยลอยได้ ไม่ใช่ดิ
เรา
ชามถ้วยสไลเดอร์
จะต้องแบบ โหดๆเข้าไว้อ้าวเอ้ยพวกเราอยู่คู่กัน
5 4 3 2 1 5 4 3 2 1ปูน
ไปแล้วครับจังหวะนี
ไปแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
้
ดตึ๊ดตึ๊ดอุ้ยมาชนฉันทำไม นี่นายชนผู้หญิงสไลด์ตึ๊ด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 
โอ้โห
นี่มันคุกกี้รันมันเนี่ย
เสียงผู้ชายไม่ดีนะ
อือหือ
ในทีวีแซงหน้าแซงหน้า เอ้ยใคร
นี่แน่แซงไปเลย ฮ่าฮ่าลาก่อนโอ้
รอด้วย
ไม่ไม่ไม่เราติดบั๊ก เราติดบั๊ก
เสียใจด้วยเพื่อนรักพวกเราจะไปกันแล้ว
ฉันจะผ่านวันเวลาที่แบบเร็วๆไปโอเค
เราไปแล้วจังหวะนี้เราไปแล้วก็
อีก22 วินาที
20 วิแล้ว
วิว อือหือ
หวัดดีมาก ไปทางนี้ดีกว่า
แบบนี้สนุกมากๆเลยมีตั้งหลายเกมตอนนี้เราตามผู้หญิงไปก่อนนะ
โอเคครับ ท่านผู้ชมพวกเรากำลังจะตายมีเข้าได้แล้ว เลเวล 7 แล้ว
อีกหนึ่งอีกหนึ่งโอ้ยรอดเอ้ย
เวล7แล้วเวล8เวล7แล้วเวล7แล้ว
เลเวล1
เราชนะ42ดูชนะ Nn- TV ชนะ1
ว่าไงนะแก ปากเสีย
ใครปากเสียมาดูด่านนี้ใครจะเก่งกว่ากันหรือเปล่า
ด่านต่อไป
ด่านต่อไปใครจะเก่งกว่ากัน
มันคือด่าน ลูกกวาดลูกกวาดเครื่องทำลูกกวาด
ไม่ใช่มันคือด่าน อ๋อก้าวอยู่ทีมนะ
เฮ้ยดูสิ
ดี ฟ้า เห็นแล้ว
ฟ้าฟ้าฟ้าเหมือนกันฟ้าเหมือนกัน เป็นโชคชะตาที่แบบเอ้ยเองมีแสงด้วยอะ ยิงมัน stop it Slender มัน stop it มัน stop it มัน
ยิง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 อีกดอกอีกดอก ด้วงไปแล้วหนึ่ง ด้วงอีกหนึ่งปล่อยให้มันด้วนปล่อยให้มันด้วน
แล้วต้องยิงตัวมันหรือยิงอะไรกันแน่
ยิงตรงเสาข้างล่างอะตรงเสาข้างล่างอะ เฮ้ยเร็วเราต้อง stop it Slender Man อีกดอกอีกดอกครับยัง วันโค้
Stop it เขาว่า stop มันสามัคคีกันนะ
เราตาย มันไม่สามารถคีกันเห็นไหม เดี๋ยวขอไปซื้อของก่อนมี180 บาท
โอเคสำหรับวันนี้ก็แบบ
ซื้อเลย
งงๆและ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย <laughs> ขอโทษด้วยนะที่คลิปจบเร็วแล้วจบเร็วอยู่แล้ว
อะไรอ่ะมันด่าอะไรสกายแลนด์ รังแห่งเมฆเฮ้ย
ลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นก่อนแบบ
ก้าวแคทหน่อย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 แล้วก้าวอยู่ทีม
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ โอ้โหกดไม่ไปอ่ะ